ครับนี้เป็น พระพุทธเจ้าน้อยหรือว่าเจ้าชายน้อย ที่ คนไทยได้สร้าง มา ทุกคนก็มาเซลฟี่ ที่ลุมพินี ถือว่าเป็น จุดไฮไลท์ คณะ สุขใจเจ็ดแปดเก้าก็เซลฟี่ก่อนครับ เดี๋ยวพระอาทิตย์ลงจะ ไม่สามารถที่จะ ถ่ายรูปได้สวย ก็ เป็นลักษณะ พุทธเจ้าน้อยหรือเจ้าชายน้อย ที่เรามา ให้ทุกท่านได้มา ถ่ายรูป เป็นที่ระลึก ใครจะถ่ายเดี่ยวถ่ายคู่อะไรก็ จัดไป ก่อนที่ พระอาทิตย์จะลงนะครับ ดังนั้นก็ถือว่า มี พระหัตถ์ ชี้ขึ้นไปข้างบนอโคหัสมิโลกัสสะ เศโธหัสมิโลกัสสะเศโธหัสมิโลกัสสะ แล้วก็มือซ้ายชี้ไปข้างล่างอายามันติมาเมชาติ ปุณพโวติก็คือ เราเป็นผู้เลิศที่สุดเป็นผู้ประเสริฐที่สุด เป็นผู้เจริญที่สุดครับแล้วก็ ชาตินี้ เป็นชาติสุดท้ายไม่มีภพ ไม่มีชาติใหม่อันนั้นก็เป็นลักษณะ ของ นิ้ว ที่มีส่วน ให้เราได้ รู้ แต่ว่าเป็นพระพุทธเจ้าน้อยหรือเป็นเจ้าชายน้อย ให้เราได้ ดูได้เห็น แล้วก็เราจะได้เอาไปเข้าไปนะครับ พอเขาเสร็จแล้วเราจะเข้าไป เราเข้าไปได้ คุณเจ้า ครับเดครับเจเอาเข้าไปครับพระคุณเจ้าเข้าไป เอาเดี๋ยวก่อนเอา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  เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปก่อน เราค่อยเข้าไป <coughs> เพราะว่า เวลามัน มืดแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะ มองเห็นหรือว่าเป็นแต่เขามีไฟนะครับ มีไฟที่มีลักษณะที่มีความ สวยงามอันนั้นเราก็ได้มา ถ่ายมา เป็นบุญที่ได้มา ถ่ายรูปครับ เป็นพุทธลักษณะสวยงาม